สวัสดีครับทุกคน ผมลูกหมูเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสองคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำไว้ ผมมีอะไรที่ตกหล่นในนั้นอีกพอสมควรเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาเป็นคลิปลงเทคนิค หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้เราก็เข้าสู่หมวดที่ สาม ของ quest rank S กันแล้วนะครับผม นั่นก็คือ quest พัฒนาเกาะ rank S ในหมวดหมู่แหล่งท่องเที่ยวนั่นเอง โดยเนื้อหาจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แหล่งท่องเที่ยวของเพื่อนๆน่ะจะเริ่มสร้างได้ก็หลังจากเจอเหตุการณ์นี้ก่อนนะผม ก็เป็นเหตุการณ์เชื่อมไปถึง quest rank S ทุกๆ หมวดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทางนางฟ้า ท้องทะเลหรือพิพิธภัณฑ์นั่นเอง ส่วนเงื่อนไขการเจอนั้นก็ต้องเป็นเมือง rank A ก็ข้อเดียวเลยเมือง rank A เท่านั้นผมเพราะว่า quest นี้เราจะได้หลังจากที่เราเจอเหตุการณ์นี้ทันทีนะครับผมก็คือสร้างแหล่งท่องเที่ยว สิบ ที่นั่นเอง แล้วจุดที่สร้างแหล่งท่องเที่ยวอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงโต๊ะนี้เองนะครับผมก็ง่ายๆเลยหลังจากจบ quest เสร็จปุ๊บเราเข้ามาคุยตรงนี้ได้เลย เราจะได้รู้ว่ามีให้สร้างอะไรบ้างอยู่ สิบ ที่ด้วยกันนะครับผม แต่ละแหล่งท่องเที่ยวน่ะมันไม่ใช่เพียงแค่ปรับในพื้นที่หรือเกาะให้มันดูดีขึ้นนะ แต่มันเป็นมาพร้อมกับระบบใหม่ของตัวเกมก็คือระบบ Hangout นั่นเองที่จะสามารถเชิญชวนชาวเกาะหรือเพื่อนๆของคนในเกาะของเราไปเที่ยวด้วยกันได้ เพิ่มความสำคัญกับเพื่อนๆในชาวเกาะได้ไวมากขึ้นนะครับผมถ้าใครจีบใครอยู่อ่ะจะมี moment ที่น่ารักน่ารักเลยบอกเลยว่าสวยงามผมแล้วสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง แล้วต้องทำยังไงใช้ของอะไรบ้างในการสร้างมาผมสรุปให้ทุกคนมาตามข้อๆนี้นะผมงั้นผมขอเริ่มที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกสวนโซล่าผู้รับเหมาก็คือคุณไดเรกนั่นเอง ใช้เวลาก่อสร้างเพียงแค่ สาม วัน วัสดุก่อสร้างก็มีได้แก่กระจก สี่สิบ ชิ้นผลับแปรรูป สี่สิบ ก้อน แท่งออสเมียน สิบ แท่ง แล้วก็แผงโซล่า ห้า แผง แล้วก็เงินกับอีก สี่หมื่น จี ครับผม แล้วก็เป็นจุดที่เหมาะสำหรับคนนี้ที่ว่าเราจะเอาไป hang out ด้วยก็ประมาณนี้ครับผม ใครอยากให้ความสัมพันธ์ของคนเหล่านี้เพิ่มไวขึ้นก็พาพวกเขามาเที่ยวเหล่าตรงนี้ครับผมไปไปดูจุดที่ สอง กันเลย street art ประจำเมืองสตาร์เลตผู้รับเหมาก็คือเดปป้าก็ต้องหาของอะมาให้นางอยู่ประมาณ สี่ ชิ้น ก็มีได้แก่ก้นหอยจูโน่ สิบ ชิ้น ชาร์ตห้าต้น ดอกไอริสห้าดอก แล้วก็เรซินสามขวด ก็ใช้เวลาในการสร้างสรรค์ผลงานอะอยู่ด้วยกัน สาม วัน และเป็นจุด hang out ที่เหมาะสำหรับคนกลุ่มนี้ผม ผมไม่คิดเลยว่าแต่ละคนนะ จะชอบงาน art แต่ก็ว่าไปได้นะครับผม ไปไปดูจุดต่อไปกันเลย จุดที่ สาม บอลลูนชมวิว ผู้รับเหมาก็คือโจโกครับผม ใช้เวลาเพียงก่อสร้างเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น วัสดุก่อสร้างอ่ะที่โจโกเขาต้องการมีแค่เพียง สาม อย่างนั้นเท่านั้นผม ก็คือผ้าฝ้าย สิบห้า ผืน ทองแท่ง ห้า แท่ง essence เปลวไฟ สาม ขวด แล้วก็เงินอีก สองหมื่น จีนั่นเอง แล้วก็เป็นจุด hang out ที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ครับผม แต่แอบเสียดายนะ ที่ตรงนี้เราไม่สามารถขึ้นไปดูแบบเดี่ยวๆได้ ถึงแม้เราไปเป็นคู่เหตุการณ์มันจะตัดเข้ามาหลังจากที่เราไปชมวิวกับคนที่เราไปด้วยครับผมแม้อยากเห็นวิวสวยๆผ่านบอลลูนจังเลย น่าเสียดายจริงๆครับผมแหล่งท่องเที่ยวระดับที่ สี่ ร้านราเมงประจำเมือง ผู้รับเหมาก็คือโจโกกับดินน่าครับผมใช้เวลาในการก่อสร้าง เจ็ด วันวัสดุก่อสร้างอ่ะที่เราต้องส่งให้กับพวกเขาก็มีอยู่ใส่ห้าอย่างประมาณนี้ผมไม้เนื้อแข็งหรือไม้แดงอ่ะหนึ่งร้อยท่อน แป้งผักขม สิบ ถุง แป้งสาลี สิบ ถุง แล้วแผงโซล่าสามแผงกับเงินอีก สามหมื่น จี แล้วก็เป็นจุด hang out ที่เหมาะสำหรับคนกลุ่มนี้ครับผม แต่ผมบอกเลยนะว่าเหตุการณ์ hangout ที่นี้อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบทุกคนอิ่มหนำสำราญอ่ะไม่ต้องจำกัดว่าจะเป็นกลุ่มคนบอกข้างต้นนะผมแต่สรุปแล้วอ่ะผมก็พกจ่ายอยู่ดีครับผมเงินหายบอกเลยเงินหายสระน้ำอุ่นของโรงแรมประจำเมืองสตาร์เลทผู้รับเหมาคือไดเรกอีกแล้วเช่นเคยใช้เวลาก่อสร้างตั้งเจ็ดวันด้วยกันแล้ววัสดุก่อสร้างที่เราต้องไปส่งให้กับไดเรกนั้นก็มีได้แก่ก้อนหินหนึ่งร้อยก้อนกระเบื้องปูนขยะแปรรูปห้าสิบแผ่นแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ห้าแผงกับเงินอีก สี่หมื่นห้าพัน จี และเป็นจุด hangout ที่เหมาะกับคนประมาณนี้นะผม เอาจริงๆนะเราอยากไปแช่เองอ่ะแบบไม่ต้องมีเหตุการณ์ได้เปล่ามันก็เข้าไปไม่ได้อ่ะโคตรเสี่ยงเลยตรงนี้เลยครับผม แหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่หกจะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เปล่าวะก็ให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ในโซนแหล่งท่องเที่ยวก็คือโรงรีไซเคิลหรือกาชารีขยะนั่นเองผู้รับเหมาก็คือแก๊งเด็กๆและอาจารย์แขนกลและใช้เวลาในการก่อสร้างห้าวันวัสดุที่เราต้องส่งให้กับพวกเขาก็คือขยะสามสิบชิ้นขยะแปรรูปยี่สิบชิ้นแล้วก็เรซินอีกสองชิ้นนั่นเองแล้วก็ไม่มีเงินในการใช้จ่ายในตรงนี้เนาะเป็นจุด hangout ที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้นั่นเองก็พวกเราเด็กๆนั่นเองครับผมที่เหมาะสำหรับการมา hangout ตรงนี้และตรงนี้อ่ะก็จะเป็นจุดเปิดกาชาจุดที่สองของเพื่อนๆที่จะหารางวัลสุดพิเศษที่เจ๋งที่สุดในเกมนี้หลังจาก patch นี้เนาะก็คือ skin โกดังบ้านแครอทกับ skin โกดังบ้านหัวผักกาดและการเปิดหนึ่งครั้งอ่ะก็ใช้ขยะหนึ่งร้อยชิ้นสูงสุดห้าครั้งก็คือห้าร้อยนัดชิ้นนั่นเองถ้าใครๆอยากได้ฟาร์มของเราอ่ะมีบ้านที่สวยงามอะไรนี้ก็รีบฟาร์มขยะมาเปิดไว้เยอะๆนะผมบอกเลยว่าบางทีก็แอบโคตรยากนะแต่ยังไงก็การันตียี่สิบลูกเหมือนเดิมครับผมศูนย์นันทนาการประจำเมืองสตาร์เลทผู้รับเหมานั่นก็คือหนุ่มหล่อไดเรกอีกเช่นเคยก็ใช้เวลาในการก่อสร้างอ่ะเจ็ดวันด้วยกันสิ่งที่เราต้องเตรียมไปให้ไดเรกนั่นก็คือก้อนหินหนึ่งร้อยห้าสิบก้อนไม้เนื้อแข็งหรือไม้แดงเจ็ดสิบท่อนแผงโซล่าห้าแผงแล้วก็หญ้าแห้งหนึ่งร้อยมัดตรงจุดนี้นะเป็นจุด hangout ที่เหมาะสำหรับคนกลุ่มนี้นั่นเองที่จริงอ่ะเหมาะสำหรับทุกคนเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นศูนย์นันทนาการประจำเมืองเนาะแต่หลังเราปลดตรงนี้แล้วอ่ะเราจะมีเหตุการณ์ตัวละครลับที่ผมบอกเลยว่าทุกเพื่อนทุกคนเนี่ยอยากให้เขากลับมาและอยากจีบเขาด้วยผมก็อ้อนวอนให้ผู้พัฒนาให้คนนี้จีบได้เหอะสวยจริงๆครับผมหลังจากนั้นอ่ะเราจะได้ปลดพื้นที่อีกสามที่ในพื้นที่ตรงนี้เพื่อเราสร้างต่อครับผมมีอะไรกันบ้างนั้นไปไปดูกันเลยที่แรกก็คือโรงหนังโคลอนผู้รับเหมาก็คือโจโกกับดีน่าครับผมผมนึกว่าจะเป็นไดเรกซะอีกใช้เวลาในการก่อสร้างห้าวันวัสดุที่เราต้องใช้อ่ะนั่นก็คือผ้าขนแกะขนาดเล็กไม่ใช่ขนาดใหญ่ครับผมขนาดเล็กนะยี่สิบผืนแหวนแห่งแสงหรือว่าแหวนแสงนี่แหละหนึ่งวงแท่งออสเมียนห้าแท่งกับเงินอีก หกหมื่น จีครับผมจุดที่สองมินิสนามกอล์ฟผู้รับเหมาพ่อหนุ่มรูปหล่อคนเดิมคนดีนั่นเองครับผมไดเรก เจอกันบ่อยเหลือเกินพ่อหนุ่มคนนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างห้าวันวัสดุที่เราต้องใช้ในการก่อสร้างก็มีได้แก่หญ้าหนึ่งร้อยต้นขยะแปรรูปหนึ่งร้อยชิ้นก้อนหินหนึ่งร้อยก้อนกับอีกเงิน หกหมื่น จีนั่นเองแล้วก็โซนสุดท้ายก็โซน arcade หรือโซนเกมนั่นเองครับผมก็ผู้รับเหมาก็คือพ่อหนุ่มคนดีคนเดิมไรเรกอีกแล้วก็ใช้เวลาในการก่อสร้างห้าวันใช้วัสดุในการก่อสร้างดังนี้ครับผมแบตเตอรี่ยี่สิบก้อนแท่งออฟเมียนสิบแท่ง ก็สารสกัดจากสาหร่ายเครปสีม่วงห้าขวด กับขยะแปรรูปอีกสองร้อยชิ้น กับเงินอีก หกหมื่น จี แต่ละอันนี้คุณแพงทั้งนั้นครับผม ก็หลังจากเราสร้างทั้งหมดนี้ไปแล้วอ่ะ เพื่อนๆก็จะเสร็จ quest สร้างแหล่งท่องเที่ยว สิบ ที่นั่นเอง และก็ rank ในหมวดหมู่ของการท่องเที่ยวจะขึ้น S ทันทีเลย อ๋อ เพื่อนๆทุกคนอ่ะ หลังจากนี้ก็จะชักชวนเพื่อนๆในเกาะไปเที่ยวตรงไหนก็ได้แล้วผม ก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะ และในหนึ่งวันเนี่ยก็ไม่จำกัดด้วยว่าเราจะชวนกี่คนไม่จำกัดปริมาณนะชวนเท่าไหร่ก็ได้ ชวนจนกว่าเรารู้สึกว่าไม่มีใครจะชวนแล้ว หรือว่าชวนจนเวลาเขาจะนอนครับผม ก็ประมาณนี้นั่นเอง ก็เป็นยังไงครับบ้างครับผมกับหมวดหมู่แหล่งท่องเที่ยว ที่ผมทำช้าแล้วไม่ได้ลงสักทีนะก็คือ ผมไม่รู้จะนำเสนอเนื้อหาส่วนนี้ยังไงอะ ไอ้ส่วนต่อไปที่ผมอยากจะทำคือพิพิธภัณฑ์อะมันนำเสนอง่ายผมเพราะมันมีอะไรที่เยอะแยะไปผูกปังมาก แต่อันเนี้ยมันไม่รู้จะนำเสนอยังไง มันไม่มีอะไรน่าสนใจมีแค่น่าสนใจอย่างเดียวคือลงขยะเท่านั้น แต่ผมก็ใช้เวลากลั่นกรองตกผลึกจนทำออกมาเป็นประมาณนี้ดีกว่า ก็ใครชอบการนำเสนอแบบนี้ หรือว่าแบบอะไรต่างๆ ก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์อีกรอบหนึ่งนะผม ส่วนตอนนี้ผมขอตัวเวลาไปทำตัวภาคต่อไปก่อน เพราะว่าผมเพิ่งเสร็จตัวแรง S เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำสรุปอีกคลิปหนึ่งในคลิปเทคนิค รวมเทคนิค หนึ่งจุดหนึ่ง ละกัน ก็เจอคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมมากๆเล่นเกมอย่างมีความสนุกสนาน ไม่เบียดเบียนเวลาตัวเองผม ไปแล้วผม บ๊ายบาย